สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าการ activate เกมนะครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อ หรือเพื่อนๆต้องการใช้ Steam Key นะครับ เพิ่มเกมเข้ามาให้ลูกค้านะครับนำโค้ดมาที่หน้า Steam App ครับ กดปุ่มบวกด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับคำว่า Add a Game ถ้าเกิดลูกค้าตั้งภาษาไทยก็อาจจะมีเมนูที่ต่างกันนะครับ เลือกเพิ่ม Product หรือ Activate a Product on Steam นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เรากดตอบรับตกลงไปก็จะมีพื้นที่ว่างให้เราวางโค้ดนะครับ รูปแบบการโค้ดของ Steam ก็จะมีอยู่ 3 แบบหลักๆนะครับ ก็คือแบบตัวอักษรยาวๆพรืดๆเลย แล้วก็มีแบบ 5 ตัว 3 ตอนกับ 5 ตัว 5 ตอนนะครับเมื่อเราได้โค้ดออกมาแล้วก็กดใช้งานนะครับ Steam Key ก็จะเริ่มใช้งานแล้วก็จะแจ้งเกมที่เราได้นะครับ ตรงนี้เมื่อหน้าเพิ่มเกมสำเร็จครับให้ลูกค้าสังเกตชื่อเกมนะครับ ว่าตรงกับที่ลูกค้าซื้อมาไหม แล้วก็ให้ระวังเรื่อง Beta หรือ Tester Key นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคีย์สำหรับทดลองหรือเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อาจจะมีเงื่อนไขข้อจำกัดในการใช้งานด้วย ต้องสอบถามต้นทางให้ดีครับ ตอนนี้เราก็จะได้เกมที่เราต้องการเพิ่มมาแล้ว ในนี้เกมนี้ผมเพิ่มเกมยากาเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆกับสมาชิกที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ